กฎใหม่ Shopee ต้นทุนร้านค้าราคาสูง พุ่งแบบไม่มีเพดาน เริ่มแล้ว Shopee เปลี่ยนกติกาครั้งใหญ่ ร้านที่เคยเข้าร่วมเฉพาะโปรส่งฟรีจะถูกยกเลิก ถ้าต้องการให้ลูกค้าใช้โค้ดส่งฟรีได้เนี่ย ต้องสมัครเหมานะคะ ทั้งโค้ดคุ้มและส่งฟรีคู่กัน หมวดอิเล็กทรอนิกส์จากเดิมเสีย หกถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ตอนนี้ปรับทุกหมวดย่อยให้เสีย เจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากัน โดย Shopee นะคะจะเรียกร้านที่เข้าร่วมโปรทั้งสองว่า Prime Seller และสุดท้ายนะคะ ปรับเพดานค่าบริการจากเดิม สามร้อยยี่สิบเอ็ด บาทต่อออเดอร์ เป็นไม่มีเพดานสูงสุดทันที สิ่งที่ตามมานะคะ คือร้านที่ขายสินค้าราคาสูงเนี่ย จะมีต้นทุนต่อออเดอร์เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะกลุ่มมือถือ แท็บเล็ต แจ็คเก็ต ถ้าขายราคา หนึ่งหมื่น บาทขึ้นไป ค่าบริการจะพุ่งแบบไม่มี limit เมื่อควบคุมค่าธรรมเนียมไม่ได้ สิ่งเดียวที่ร้านค้าจะควบคุมได้คือหลังบ้านต้องพร้อม ร้านค้าต้องสามารถลดต้นทุนที่จัดการได้ เช่น สต็อกค้าง แพ็คผิด ส่งช้า ออเดอร์เสีย และยิ่งถ้าออเดอร์ช้าเนี่ย คะแนนร้านค้าตก ยิ่งขายยากในระบบใหม่ของ Shopee ShipSpace Fast Fulfillment คือทางออก ช่วยลดต้นทุนแฝงให้ร้านค้าได้โดยตรง ไม่ว่าจะเป็นแพ็คเร็ว การันตี เอส แอล เอ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ส่งภายในวัน ระบบสต็อกแบบเรียลไทม์งานแพ็คแม่น ลด return ลด complain รองรับยอดพุ่งในวันโปรแบบไม่ล่มไม่ตกหล่นในยุคกฎใหม่ Shopee ใครคุมหลังบ้านได้ก็เท่ากับรอด ปล่อยให้เรื่องออเดอร์ ShipSpace ดูแล แล้วคุณโฟกัสการขายได้เต็มที่